อ่ารับแม่รับจากวัดนะครับนะ โน่นเอ็นจันแล้วเอ็นจันแล้ว ก็เดี๋ยวจะกินข้าวในจัน
พยายาม
ใช่ได้บ้างนะจัน ฮะ
หัว
ต้ม
ฮะ
ต้มต้มหัว
ปลามั่ว ยะ ใช่ร้อยเป็นประเทศปลานะ
เรา เราไปกินแล้วตรงไหน
แกนะกินได้กัน
ทีแรกไม่บอกว่ากินแล้วกันอะไรแบบนี้เก่งมั่ว
อืมแกงงัวเลย
เราได้เก่งมั่วตั้งแต่ เราต้ม
ถึงไงดาว
น้ำเปล่ามั่ว
นุ่มเปล่า
ผมไปถึงนุ่มก็ได้มาไปถึงปลาเป็นมั่วเราไปส่งมั่วไปส่งมั่ว
ว่างอย่างเงี้ยจันได้ครับไปเลย นึ่งชั่วโมงว่างอย่างเงี้ยจันเองจำจันเองไม่ได้ ต้องให้คนอื่นนะหมดก่อนถึงจะได้จันลบ เดี๋ยวไปแลกกันนะครับว่า อ่า อ่าจัน ยังอะไรใช่มั้งแต่เดี๋ยวผมจะกินข้าวในจัน เขาบอกว่ากินข้าวเลือปลาได้บุญนะวะ
อาจารย์
ไม่รู้ไม่รู้ปลาแต่งมั้งไหมจันเรา
ได้นะดีเลย
<laughs> หน้าไม้ดักอิตี เดี๋ยวไปแลกกันนะครับนะ นี่มารับแม่รับจากวัด มาครับพี่น้องครับมากินข้าว จันกันอันนี้ข้าวในจัน นี่จันร่องจัน อันนี้ก้องพอกันขอไปวัดหนึ่ง
เลือด
แล้วก็
จันความยัง
แม่ไปวัดหนึ่ง พอไปวัด เสยอ้อย แม่ไปวัดตาแก่ อืม อันนี้มีแกงกีเล็ก แกงกีเล็ก กีเล็กนะร้อย แกงกีเล็กอันนี้แกงงัว แกงงัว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  อ่า แล้วก็นี่แกงตีโพ ปลาชัดๆปีเคยไปดัก ใส่ได้ด้วยวะ นี่ อืม น่าจะเลิกนี่ ร้อย มาได้ต่อมาเลยครับ ไม่รู้ต่อก็อยู่ในตู้เย็น ปลาจอนนี่ปลาจอนเดโพ มาร้อย นี่บงบงอันนี้โอ้โหปลาจอนเดโพ นี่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  อืม นี่ต่อก่อนจับต่อก่อน มัดใหญ่นัดตอนนี้
ต้องเปลี่ยนไม่เจอ
เออก้าว
โอตามึงกินกันเลย
อืมมึงไหมเนี่ย
เก่งงัวมึงกินอะไรกินด้วยมา
ร้อย
อืม ตรงนู้นเนี่ยหล่นโรนเลย ปอก้นตอของตีนี่เราไล่อยู่เลยตีนี่ ต่างลมต่างฝน แต่ปอไม่กิน
อะไร
นี่ครับ
กินแล้วล่ามบอก
เริ่มเร็ดเลยเรามาเหมือนกัน
นี่กินกับเก่งมั่วด้วย
ไม่กินนะ ไม่กินนะ
ไม่
ลาไม่จันเลยเบอร์
เราไม่ตั้นอย่างนี้มา
จับตัวอยู่นานแล้ว
โอเคเรื่องตอนนี้
เออต้องตัวนู้น แกเลย
ไม่กินไหม
อยากกิน
ที่มาหุ่นมากินจอที่ปอ น้องไปกินนมจอที่ ยาเลยเลย